วันนี้ผมอยู่ที่บ้านตลุกช่างโคนะครับหมู่ที่เจ็ดตำบลทับลังอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาชมที่ดินแปลงใหญ่ๆนะครับเป็นที่ไร่นะครับดินดีนะครับเหมาะแก่การเพาะปลูกหรือมาทำ เกี่ยวกับเกษตรต่างๆนะครับแล้วก็จะมาทำเป็นบ้านพักอาศัยก็ได้เช่นกันนะครับหน้าแปลงของเรามีไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมวิทยาทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะอีกหนึ่งคลิปครับผม วันนี้ผมอยู่ที่บ้านตลุกช่างโคนะครับหมู่ที่เจ็ดตำบลทับลังอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาชมที่ดินแปลงใหญ่ๆนะครับเป็นที่ไร่นะครับดินดีนะครับเหมาะแก่การเพาะปลูกหรือมาทำ เกี่ยวกับเกษตรต่างๆนะครับแล้วก็จะมาทำเป็นบ้านพักอาศัยก็ได้เช่นกันนะครับหน้าแปลงของเรามีไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไฟแรงต่ำนะครับแล้วก็หน้าแปลงทางด้านทิศตะวันออกนะครับของเราจะอยู่ติดกับถนนที่เป็นถนนหินคลุก กว้างมากๆนะครับถนนเส้นนี้มีความกว้างอยู่ที่ประมาณแปดเมตรเลยนะครับ แปลงนี้ของเรานะครับทางด้าน ทิศตะวันออกอยู่ติดกับถนนหินคลุกนะครับมีความกว้างของหน้าแปลงนะครับอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง เมตรเลยนะครับ แปลงนี้ของเราปัจจุบันเป็นที่ไร่นะครับอยู่ระดับเดียวกันกับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับไม่จำเป็นต้องหาดินมาถมเพิ่มนะครับสามารถที่จะมา สร้างเป็นบ้านพักอาศัยได้เลยตรงนะครับบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ แปลงที่หนึ่งของเรานะครับหน้าแปลงที่หนึ่งของเราจะอยู่บริเวณฝั่ง ตรงกันข้ามก็จะเป็น วัดป่าสิทธิยารามนะครับครับบริเวณตรงนี้คือ อยู่หน้าวัดป่าสุทธิยารามนะครับป้ายตรงนี้นะครับ นะครับแนวเขตของเราก็มีแนวเขตที่ชัดเจนนะครับ จะมี แนวคันนายาว ตามลงไปจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะครับมีความ ยาวอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า เมตรเลยนะครับทางด้านทิศใต้นะครับสามร้อยเก้าสิบห้า เมตรนะครับนะครับส่วนทางด้านทิศตะวันออกของเรานะครับที่ผม พูดไปเมื่อสักครู่นะครับก็คืออยู่ติดกับถนนเส้นนี้นะครับสองร้อยเจ็ดสิบสอง เมตรนะครับ นะครับอันนี้เป็นไฟฟ้านะครับเป็นไฟแรงต่ำมีหม้อแปลงอยู่หน้าแปลงที่ดินของเรานะครับแปลงนี้ เนื้อที่รวมอยู่ที่ สามสิบสามไร่สามงานแปดสิบเจ็ดตารางวานะครับ เป็นที่ไร่ปัจจุบัน ทำการเกษตรปลูกอ้อยเอาไว้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายแปลงก็จะเป็น อ้อยแล้วก็มันสำปะหลังเช่นกันนะครับภายในแปลงของเรานะครับจะมีบ่อน้ำนะครับ หนึ่งลูกนะครับ บ่อน้ำก็ขนาดประมาณสองไร่นะครับตรงนี้นะครับ มีน้ำเต็มบ่อเลยนะครับ รูปแปลงนะครับสามารถรับชมได้จากภาพถ่ายมุมสูงนะครับทีมงานของเราได้ ใช้โดรนบินแล้วก็ตีเส้นนะครับให้ท่านเห็นรูปแปลงอย่างชัดเจนครับรูปแปลงก็เป็นรูป สี่เหลี่ยมสวยงามนะครับ เส้นทางเข้าออกก็สะดวกนะครับ อยู่ติดกับถนนเลยนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่เชื่อมต่อระหว่าง หมู่บ้านนะครับ อีกหลายๆหมู่บ้านนะครับสามารถเข้ามาได้หลายทิศทางเลยนะครับ แปลงของเราจะอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักก็คือถนน ทางหลวงชนบทนะครับ หมายเลข สองสามหกเก้านะครับห่างไปประมาณแค่ ห้ากิโลเมตรนะครับ แปลงของเราอยู่ห่างจาก ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลทับลังนะครับ มาประมาณเก้ากิโลเมตรนะครับ หากท่านใดเดินทางมาจากตัวเมืองนครราชสีมานะครับแปลงนี้จะอยู่ห่างจากโคราชมาก็ ประมาณหกสิบกิโลเมตร นะครับ ห่างตัวกรุงเทพมหานครนะครับวัดจากสนามบินดอนเมืองนะครับก็จะห่าง จากกรุงเทพมหานครมา ประมาณสองร้อยเก้าสิบสามกิโลเมตรนะครับ แปลงนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับ เป็นที่ไร่นะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล มากถึงสองร้อยสี่สิบเมตรเลย ปัจจุบันจะมี บริเวณพื้นที่ที่เป็น ป่าไม้ปกคลุมอยู่นะครับ มีต้นไม้ปกคลุมอยู่นะครับยังไม่ได้ทำเป็นที่ไร่นะครับก็จะมีเป็นบางส่วนนะครับ ตอนนี้ กำลังจะทำการเคลียร์ลิงเอาต้นไม้ต่างๆนะครับที่เป็น พุ่มน้ำต่างๆออกนะครับ เป็นที่ไร่นะครับลักษณะดินก็เป็น ดินร่วนบนดินทรายนะครับ เพาะปลูกได้เป็นอย่างดีนะครับแปลงนี้ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในแปลงกันครับ บริเวณตรงนี้ปลูกมันสำปะหลังเอาไว้นะครับ อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านนะครับ อมองไปตรงนั้นนะครับก็จะเห็น หมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านของเพื่อนบ้านอยู่เยอะนะครับ ห่างออกไปแค่ประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย เมตรนะครับแต่ไฟฟ้าของเราอยู่หน้าแปลงแล้วนะครับ แต่นี้เจ้าของเสนอขายนะครับ ในราคาถูกๆเลยนะครับ ไร่ละแค่หนึ่งแสนบาทเท่านั้นเองนะครับใครกำลังมองหาที่ดินนะครับ ที่มีเส้นทางเข้าออกสะดวกนะครับ ไม่เปลี่ยวแล้วครับออยู่ไม่ห่างจากหมู่ตัวหมู่บ้านมากนะไม่แออัดนะครับ แปลงนี้ เหมาะมากๆนะครับ ย้ำอีกครั้งครับแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่รวมอยู่ที่ สามสิบสามไร่สามงานแปดสิบเจ็ดตารางวานะครับในเขตพื้นที่ของบ้านตลุกช่างโคนะครับหมู่ที่เจ็ด ตำบลทับลังอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมา เป็นที่ไร่นะครับ ขายยกแปลงนะครับไร่ละ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าสนใจนะครับสามารถเดินทางมาชมที่ดินก่อนได้นะครับตามพิกัดใต้คลิปวิดีโอของเราเลย นะครับทางเราได้แนบพิกัดไว้ให้เดินทางมาดูที่ดินก่อนด้วยตนเองก่อนได้แล้วเรียบร้อยนะครับ หากสนใจหรืออยากจะให้ทีมงานของพวกเรา พามาชมแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็สามารถโทรมาได้นะครับที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ นะครับ หรือแอดไลน์เพื่อนๆมาเพื่อขอดูรายละเอียดเกี่ยวกับโฉนดต่างๆก่อนก็ได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ ของพวกเรานะครับ แอด ภาคินเก้าเก้าเก้านะครับ มีตัวแอดแล้วก็ P A K I N เก้าเก้าเก้า นะครับ คลิปนี้นะครับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ